น่าจะเป็นการขับรถที่ทรมานที่สุด ตั้งแต่เคยขับมา เส้นทางทางภาคเหนือจากปายสู่บ้านรักไทย ถึงแม้ว่าจะเป็นจังหวัดเดียวกัน แต่โค้งและเขา ที่ต้องอยู่บนรถตลอดเวลา ทำให้ผมรุ้นอยู่ว่า จุดหมายปลายทางมันจะอยู่ตรงไหนของการเดินทางในวันนี้ แต่ถึงแม้ว่าเราจะผ่านมามากกว่า 800 โค้ง วิวสองข้าง ระหว่างทาง ก็เป็นสิ่งที่ช่วยเยียวยา และบรรเทาความเมื่อยล้าในครั้งนี้ได้ หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจที่เมืองปาย เราออกจากที่นั่นตั้งแต่ 10 โมงเช้า แวะสองข้างทางที่เป็นจุดชมวิวเรื่อยๆ จนจุดหมายปลายทางจริงๆ อยู่ที่ก๋วยเตี๋ยวจาโบ้ ที่ราคาหลักสิบ แต่วิวหลักล้าน แต่ดันปิดในวันที่เรามา
หลักสิบแต่วิว
ร้านข้างๆที่มีวิวเดียวกัน
หลักล้านนะครับ นี่
เลยเป็นร้านที่เราเลือก
ต้องพลาดจาโบ้
เพราะคิดว่าจะฝากท้องไว้กับที่นี่
เป็น
ก่อนออกเดินทางเข้าสู่บ้านรักไทย
ถึงแล้วครับแม่ฮ่องสอน บ้านรักไทย ก็ขับมา 8,000 กว่าโค้งอีกนั่นแหละครับ ตรงนี้ก็เป็นคล้ายๆชุมชนหมู่บ้านของคนจีนแต่จริงๆก็เป็นคนไทย นะผสมผสาน กันในหลายๆเชื้อชาตินะ เดี๋ยวเราหาโรงแรมของเราก่อนดีกว่า ในที่สุด finally ครับผม จุดหนึ่งของประเทศไทยที่ แม่งอยากมาบ้านรักไทย มาแล้ว ก็ที่นี่ก็มีจักรยานไฟฟ้าให้เช่านะครับผมคันละประมาณ ชั่วโมงดีกว่าต่อคันนะ150 บาทหรือ100จำไม่ได้นะชั่วโมงหนึ่ง เดี๋ยวเอาใส่ไว้เป็นกราฟิกแล้วกันเพราะว่ารู้สึกว่าเมื่อกี้เราไปถาม2ราคามันมีราคาที่รับน้ำหนักได้150แล้วก็กับ80 กิโลซึ่งเราไม่ถึง 80
เมื่อเดินทางเข้าสู่หมอกจำแป้ ตำบลที่ตั้งของหมู่บ้านรักไทย ตอนขับรถเข้ามาถึง ก็รู้ได้ทันทีเพราะว่าเห็นมาตั้งแต่ไกล
ตรงนี้ก็จะเป็นที่กางเต็นท์
และพอที่จะจินตนาการได้ว่า ตัวหมู่บ้านที่มีทะเลสาบอยู่ตรงกลางนั้น มีลักษณะสภาพแวดล้อมเป็นแบบไหน
คนที่ทนหนาวได้ กางเต็นท์ตรงนี้กับตรงนู้นเห็นปะ ตรงนี้ ติดต่อตรงนี้เลยนะ นี่ แต่ใครอยาก วิวดีเหมือนผมนะ พักตรงนู้นเลยครับ เดี๋ยวให้ดูวิวนะ
ที่นี่เป็นหมู่บ้านชาวจีนยูนานริมทะเลสาบ หลายจุดรอบๆ ปลูกไร่ชาเป็นอาชีพกันเยอะ และนำมาขายเป็นของฝากกันหลายร้าน เพื่อให้มีการกระจายรายได้ภายในชุมชน ให้คนที่มาเยือนนำติดมือกลับไป
ตรงนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นไร่ชานะครับ เดี๋ยวพามาดูตรงนี้มานิดนึง ซึ่งหลายพื้นที่ใน จังหวัดทางภาคเหนือเนี่ยครับผมเขาก็จะมีการปลูกชาอย่างนี้ ครับผม ถ้าเป็นคนใต้ก็ปลูกยาง ปลูกปาล์มใช่ไหมครับผมที่นี่เขาก็จะปลูกชาปลูกผลไม้ที่อยู่ใน อากาศหนาวได้อย่างเช่นสตรอเบอรี่ อะไรอีกอะ นั่นแหละครับ โอเค ก็รถที่เราเช่ามา ชั่วโมงละ80 บาท100 150แล้วแต่จำนวนน้ำหนัก โอเคครับผมแล้วก็ จริงๆเนี่ยกิจกรรมที่นี่เนี่ยหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับผมแต่ว่าสวยมากมีแม่น้ำอยู่ตรงกลางซึ่งเราก็พอเดาออกได้ตอนที่เราขับรถมาว่าที่นี่ต้องเป็นแบบนี้ แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยต้องบอกว่าพื้นที่นี้ ในแม่ฮ่องสอนเนี่ยบ้านรักไทย คือค่อนข้างที่จะมายากนะ ค่อนข้างที่จะมายากแต่ว่าเวลามาเรารู้สึกว่าคุ้ม ไม่เสียดายเงินดีกว่าแล้วก็ไม่เสียดายที่ขับรถมาผ่านมา 8,000 กว่าโค้ง <laughs> แล้วก็ค่อนข้างที่จะมายากลำบากซึ่งการวางแผนในการมาเนี่ย บางคนเนี่ยก็อาจจะจบที่ปายเพราะว่าด้วยจำนวนวันของแต่ละคนไม่เท่ากันแต่ว่าถ้าสมมติว่ามีสัก 5-6 วันอะไรเงี้ยก็แนะนำให้อยู่ปายสัก 2-3 คืนแล้วก็มาที่นี่สักคืนหนึ่งแล้วค่อยกลับ ก็สวยครับผมเพราะที่นี่จริงๆมันจะสวยตอนเช้าๆแล้วก็ตอนพระอาทิตย์ตกนะ คนก็จะไปเช่าเรือลำหนึ่งก็ประมาณ390 บาท ครับผมนั่งได้2คนก็นั่งเรือล่องเรือจริงๆมีบริการถ่ายภาพด้วยแต่ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะจริงๆผมมีโดรนด้วยนะคือทริปนี้เนี่ยตั้งใจที่จะมาภาคเหนือแล้วก็เอาโดรนมาเพื่อที่จะบินในหลายที่นะครับผมแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยว เราไปดู ด้วยตาก็ได้ครับเก็บไว้ with memory
ผมมาในช่วงปลายหนาว ม่านหมอกในตอนเช้าคงมองไม่เห็นสักเท่าไหร่ แต่นั่นก็ไม่ได้รู้สึกผิดหวังอะไร เพราะแค่ได้มาเห็นในสิ่งที่แตกต่าง จากสิ่งที่เราอยู่ ก็ถือว่าได้เปลี่ยนที่ จากมุมเดิมของความคิดเป็นมุมใหม่ เราเช่าจักรยานไฟฟ้าราคา 150 บาทต่อชั่วโมง ขับเล่นรอบหมู่บ้านทะเลสาบประมาณ 3 รอบ ที่นี่ไม่กว้างมากใช้เวลาไม่เยอะในการชมทุกอย่างผ่านกล้องและเลนส์ รอบๆหมู่บ้านแห่งนี้หลายจุด เป็นที่ถ่ายรูป แต่หลายรูปมาจากบรรยากาศในตอนเช้าเป็นส่วนใหญ่
ใครที่มา แม่ฮ่องสอนหรือว่าบ้านรักไทยนะครับผมก็อย่าลืมมาจองเรือกัน ก็ เรือก็ประมาณ390 บาทมี2เวลาช่วงเย็น ก่อนพระอาทิตย์ตกแล้วก็ช่วงเช้านะครับผมช่วงเช้าก็มาสักประมาณ 6:20 ถ้าจำไม่ผิด390 บาท ก็นั่งได้3คน 2 คนโอเคส่วนอันนี้ รถไฟฟ้า อันนี้เป็นมื้อค่ำกับวิว ที่เรียกว่าเป็นจุด point ของ บ้านรักไทย ครับผมก็ดูคนล่องเรือกับอาหาร ซึ่งที่นี่เนี่ย หมูฮ้องขาหมูดัง
ไม่ใช่หมู
แต่ว่าเราสั่งไม่ได้ เพราะว่ากลัวกินไม่หมดมากัน2คน
แต่คนกิน
ฮะ
แต่คนกินจริงๆอะ
แต่คนกินจริงๆมีคนเดียว เพราะว่ากินไม่ได้ครับ ไม่เคยเห็นไก่เนื้อหยาบ ปกติเห็นแต่ไก่เนื้อเรียบ
ก็วันนี้เราเลือกที่จะเป็นตอนเช้าเพราะว่าเหมือนกับ เราเห็นภาพใน Facebook หรืออะไรสักอย่างเนี่ยเห็นเขาถ่ายมาเราก็เลยถามว่าเฮ้ยที่นี่ที่ไหนวะ แต่คลับคล้ายคลับคลาว่ามันจะเป็นแม่ฮ่องสอนแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรเขาบอกว่าเบอร์แม่ฮ่องสอนบ้านรักไทย ก็ สวย อย่างที่ เขาเรียกว่าอย่างที่คิดเอาไว้เลย
เราตื่นกันตั้งแต่ 5:45 น.เพื่อที่จะเดินมาที่ท่าเรือ รอบเรือที่จองเอาไว้รอบแรก 6 โมงเช้า เรือที่เราจองก็ราคาประมาณ 360 บาท นั่งได้ 2-3 คน ในจุดนี้ใครชอบบรรยากาศช่วงเย็นก็สามารถเลือกได้ เพราะมี2รอบ รอบพระอาทิตย์ตกช่วงยามเย็น และรอบ 6 โมงเช้าในยามเช้าตรู่ บนเรือที่พายก็จะมีจอกชา2ใบ กับน้ำชาร้อนๆ1กา ให้เราได้ดื่มแก้หนาว บรรยากาศในยามเช้าวันนี้ ถึงแม้ว่าหมอกจะจาง เพราะช่วงเวลาหน้าหนาวที่หมดไป แล้วทำให้บางคนแอบผิดหวัง แต่ตัวผมนั้นไม่ได้เสียใจเลย ช่วงที่เป็นฤดูท่องเที่ยวของที่นี่ หลายคนชอบมาหน้าฝน แต่นั่นก็ต้องรุ้นกับฝนตกอีกที ว่าเราจะได้เห็นมันแบบสวยๆ หรือเราจะไม่ได้เห็นมันเลย บรรยากาศยังติดหนาว ด้วยเป็นช่วงเช้าและที่นี่อยู่บนที่ราบสูง หลังจากที่ได้เห็นภาพมองเข้ามายังท่าเรือ เมื่อเราอยู่กลางทะเลสาบ นี่แหละจุดหมายปลายทางของคนที่ฝ่า 1,000 โค้งมาที่นี่ ถามว่าคุ้มไหม ผมว่าคุ้มนะเห็นหลายคนเช่าชุดพื้นเมืองชาวจีนเพื่อไปถ่ายรูปกัน แต่หน้าหนาวแบบนี้ก็บอกตามตรงว่าคงจะไม่ไหวหลังจากที่ได้ใช้เวลาถ่ายรูปได้ภาพที่ต้องการแล้ว ผมกับพีมก็ได้มานั่งที่ท่าเรือ ดูคนตื่นตาที่ได้ตื่นเช้ากับกิจกรรมล่องเรือที่หมู่บ้านรักไทย ดูวิถีการดำเนินชีวิตของคนที่นี่กับอากาศหนาวๆ ซึ่งมันเคยเป็นความปรารถนาหนึ่งในตอนเด็กๆว่า อยากมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ ได้ตื่นมาปะทะกับอากาศหนาวในยามเช้าของการได้มาอยู่ที่ภาคเหนือ
หากหลายคนจำได้ ตอนที่พาไปดูว่าในหมู่บ้านรักไทย หลายพื้นที่ปลูกชากันเป็นอาชีพ พืชเศรษฐกิจที่นี่ก็จะเป็นใบชาขายส่ง และขายให้นักท่องเที่ยว ติดมือกลับบ้าน เป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชน เพื่อให้คนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ก่อนจะเดินทางกันต่อ ก็มาแวะดูพระอาทิตย์ขึ้น ที่ริมท่าเรือ จิบชาที่ริมแม่น้ำ รู้สึกการมาที่นี่ทำให้ผมสงบขึ้น ทำให้ผมสงบขึ้นมาก จากเมื่อก่อนที่มีเป้าหมายชีวิตอีกแบบ แต่ไม่น่าเชื่อว่าหลังจากที่ผ่านช่วงเวลาไม่ถึง3 เดือน ผมตกผลึกกับการใช้ชีวิตที่ไม่ต้องมีความฝันที่ใหญ่ ไม่ต้องดิ้นรนให้มาก ด้วยการมีเป้าหมายเพียงอย่างเดียว และผมกำลังเดินทาง ด้วยการค่อยๆแวะไปเรื่อยๆ ในหลายพื้นที่ที่ผมอยากจะเห็น